เป็นที่
อาจารย์อาจารย์
พุทธเจ้าน้อย
มีอะไรมาเลคเชอร์ไหมคะตรงนี้
ตรงนี้ก็คือ ปกติเนี่ยเขาจะ ไปถ่ายรูปแล้วก็ให้มือเนี่ยชี้ตรงหัวเราเนี่ยครับ ตรงหัวเราว่าเราเนี่ยเป็นลูกที่ดีของพุทธเจ้าเป็นหรือว่า ให้เราเป็นผู้ได้รับส่วน
อันนี้คนที่สร้างตรงนี้คือ
ดีๆนี่เป็น ชาวไทยนี่แหละครับเป็นผู้ที่ได้
ที่สร้าง
สร้างแล้วก็มาเราเป็นพุทธเจ้าน้อยครับ เป็นพระโพธิสัตว์ตอนนั้นยังไม่ได้ ตรัสรู้นะครับก็ยังมาได้ ดูแลมา แล้วก็มาดูแล ก็พลังศรัทธาชาวพุทธชาวไทยที่ ได้บริจาคทรัพย์มาก็มาแล้วก็ต่างชาติด้วยนะครับมาร่วมกันเพื่อจะพัฒนาให้เป็นมรดกโลกแล้วก็เป็นที่ สวยงามครับแล้วก็ อยู่ข้างในนู่น อันนั้นที่ประสูติอันนี้ไม่มีหรอกตอนนี้อันนี้มีแต่ตรงนี้แหละ พระพุทธเจ้าน้อยมีตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปอันนี้เรามาแค่เซลฟี่เฉยๆต้องเดินเข้าไปอีก เข้าไปอีก ชี้ก็คืออโคหัสมิโลกัสสะ เสโถหัสมิโลกัสสะเสโถหัสมิโลกัสสะก็คือว่า เราเป็นผู้เลิศที่สุดเป็นผู้ประเสริฐที่สุดเป็นผู้เจริญที่สุด แล้วก็มือซ้ายก็ชี้เราไปข้างล่างบอกว่า อายามันเตมาเมชาติปุณพโวติก็คือ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายต่อไปจะไม่มีภพมีชาติใหม่พระองค์ก็เรียกว่าเป็นโอวาทหรือว่าเป็นคำที่ เป็นครั้งแรกที่ตรัสไว้นะครับแล้วก็บอกว่า เราเป็นผู้เลิศที่สุดนะครับ แล้วก็มีความหมายหลายอย่างนะครับมีความหมายหลายอย่าง ที่พระองค์ประกาศว่าเป็นผู้เจริญเป็นผู้ประเสริฐหรือว่าถ้าเราอยากจะนั่นก็คือว่าการเกิดมาแล้วเราต้องเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรม ในเจริญ ในธรรมะเจริญใน สิ่งต่างๆ ไม่ใช่ว่าเป็นส่วนที่ จะเกิดมาแล้วก็ไม่มีสาระไม่มีเหตุผลอะไรนะครับ อันนั้นก็เราก็จะได้ เข้าใจเอาถ่ายรูปนะลามะกำลัง นั่นมาเดี๋ยว กำลังมา ถ่ายรูปไว้